สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัชนนท์บุญเผือก เลขที่เจ็ดปสามทับสามวันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่อง ช้างกับมด รับชมได้เลยครับ มีอยู่วันหนึ่ง มดกำลังเอาของ มดกำลังหาอาหาร ไปเก็บในรัง แต่เจอแต่แต่ดันเจอช้าง ช้างนั้นมองไม่เห็นจึงเหยียบมดตายหมด มดจึงแค้น มดจึงแค้น มดจึงแค้นเลยไปถามช้างว่ามาเหยียบพวกเราทำไม ช้างก็บอกว่าฉันมองไม่เห็น แล้วมดก็บอกว่าอย่างนี้จงใจกันชัดๆเลย ช้างก็บอกว่าตัวแค่นี้จะทำอะไรได้อะมดก็บอกว่า มดก็บอกว่าฉันจะมากัดข้างในจมูก ช้างก็บอกว่าแน่จริงก็เข้ามาเลยสิ หลังจากที่ช้างหลับ มดก็อาศัยจังหวะ เดินเข้าไปในในงาของช้าง ช้างก็บอกว่า โอ๊ยเจ็บจังเลย มดก็บอกว่าเป็นยังไงล่ะ ถึงแม้ฉันจะตัวเล็กแต่ฉันใจฉันก็กล้าหาญ มดก็บอกว่าฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมธาราแสงแสงแก้ว เลขที่ห้าปสามทับสาม วันนี้หนูจะมาเล่านิทานอีสปเรื่อง <coughs> แมวผูกกระพรวนค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ นานมาแล้วบรรดาหนูทั้งหลายได้ประชุมกัน <coughs> เพื่อวางแผนหาวิธีที่จะทำให้พวกมันรู้ว่า แมวซึ่งเป็น <coughs> แมวซึ่งเป็นศัตรูของพวกมันนั้นกำลังจะมาถึง หนูหลายตัวได้แสดงความคิดเห็นต่างๆนานาก็แต่ก็ไม่มีแผนใดที่ดีพอ จนมีหนูน้อยตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า แผนข้าคือ เราต้องเอากระพรวนไปผูกไว้ที่คอแมว เมื่อใดที่ได้ยินเสียงกระพรวน ก็จะรู้ทันทีว่าศัตรูของเรากำลังมา หนูทุกตัวต่างเห็นด้วย และยินดีเป็นอย่างยิ่ง จนมีหนูชราตัวหนึ่ง พูดขึ้นว่า แผนของเจ้าหนูน้อยน่ะ ยอดเยี่ยมมาก แต่ข้าขอถามสักคำหนึ่งเถิด ใครจะเอากระพรวนไปผูกที่คอแมว หนูทุกตัวได้แต่ยืนนิ่ง <coughs> และมองหน้ากัน เรื่องนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรื่องบางเรื่องการพูด <coughs> การพูดนั้นง่าย แต่การทำนั้นยาก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุวัฒน์ ละบำรุงครับ ชั้นป สามทับสาม เลขที่สิบแปดครับ วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องหมาป่ากับลูกแกะครับ ในป่าใหญ่มีลำธารใสสะอาด หมาป่ากินน้ำอยู่ที่ต้นลำธาร เอ๊ะ นั่นอะไร เดินท่องน้ำอยู่ลิบๆ เอ๊ะ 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 นั่นมันลูกแกะตัวน้อย อ้วนท้วนน่ากินดีแฮะ เนื้อเจ้าตัวน้อยนี่คงจะหวานอร่อยแน่ๆ แต่ก่อนอื่นต้องทำให้เจ้าลูกแกะเห็นว่ามันทำผิด สมควรถูกฆ่ากิน เฮ้ยเจ้าหนู เจ้านี่ชั่วนัก บังอาจมาเดินกวนน้ำกินของข้า จนน้ำขุ่นเป็นตม เจ้าต้องถูกลงโทษ ท่านอยู่ต้นน้ำ น้ำจึงไหลจากท่านมายังข้า ข้าจะกวนน้ำกินของท่านให้ขุ่นได้อย่างไร แล้วข้าก็เป็นแกะไม่ใช่หนูด้วยนะ เอ มันก็ถูกของเจ้า ข้าอยู่ต้นน้ำ ข้าก็ต้องเป็นฝ่ายทำให้น้ำของเจ้าขุ่นนี่นา แล้วเจ้าก็เป็นแกะ แต่ข้ากลับเรียกเจ้าว่าหนู อืม เฮ้ย ถึงว่าวันนี้ เจ้าไม่ผิด แต่เมื่อปีกาย เจ้าเคยด่าข้า เจ้าต้องถูกลงโทษ โธ่ ท่านหมาป่า เมื่อปีกายข้ายังไม่คลอดจากท้องแม่เลย นี่เจ้าไม่ต้องเถียงอีกต่อไป เอาเป็นว่าพ่อของเจ้าเคยด่าข้า เจ้าต้องรับโทษแทนพ่อของเจ้า ในที่สุดเจ้าก็กลายเป็นเหยื่ออันโอชะของข้า อิ่มอร่อยจริงๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดา สมบัติเกษตร อยู่ชั้นป สามทับสาม เลขที่สิบเก้า วันนี้หนูจะมาอ่านเรื่องนิทาน ชายขี้เกียจ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ชายคนหนึ่งมีนิสัยเป็นคนขี้เกียจจนร้ายมากต่อไม่มีสิ่งใดดีๆเข้ามาข้องอยู่ตรงหน้าเขาก็ยังขี้เกียจที่จะต้องหยิบขึ้นมา วันหนึ่งอยากทดสอบว่าชายหนึ่งแล้วไว้แล้ววางไว้ตรงหน้าเขาว่าเขาไม่สนใจแม้แต่น้อย แถมยังเหยียบลงไปในกะละมัง จนความโชคดีหายไปอีก เห็นความขี้เกียจของชายคนนี้จึงได้แต่พูดว่า ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็เป็นคนโชคร้ายตลอดไปแล้วกัน จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกรักษ์ปทุม เลขที่ สิบสามป สามทับสาม วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง มีนิสัยคึกคะนองชอบพูดโกหก วันหนึ่งเขานึกสนุกจึงแกล้งตะโกน บอกชาวบ้านว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะช่วยด้วย ชาวบ้านได้ยินก็พากันตกใจ จึงรีบคว้าอาวุธไปช่วยไล่หมาป่า แต่พอมาถึงกลับไม่เห็นหมาป่าเลยสักตัว มีเพียงเด็กเลี้ยงแกะยืนหัวเราะชอบใจที่หลอกผู้ใหญ่ได้สำเร็จ ต่อมาวันหนึ่งขณะที่เด็กเลี้ยงแกะกำลังเฝ้าฝูงแกะอยู่นั้น หมาป่าฝูงหนึ่งก็วิ่งกรูเข้ามาไล่กินแกะจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมากตะโกนร้องลั่นขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะช่วยด้วย ในที่สุดหมาป่าก็จับแกะกินจนหมดฝูง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหก มักไม่มีใครเชื่อถือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เด็กชายวชิรวิทย์ รอดเจริญ เลขที่ยี่สิบสองปสามทับสามวันนี้ผมจะมาเล่านิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับสิงโต รอรับชมรับฟังได้เลยครับ หมาป่าตัวหนึ่งขโมยลูกแกะมาได้ตัวหนึ่ง และแบกไปยังถ้ำเพื่อจัดการเป็นอาหาร แต่แผนการของมันต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อมันเผชิญกับหน้าสิงโต ซึ่งชิงลูกแกะไปโดยไม่เอ่ยขอโทษสักคำ หมาป่าถอยห่างไปอยู่ในระยะปลอดภัย และกล่าวด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดว่า ท่านไม่มีสิทธิ์มาแย่งชิงของของข้าไปอย่างนั้นนะ สิงโต สิงโตหันกลับมา แต่เจ้าหมาป่าอยู่ไกลเกินกว่าสิงโตจะสอนบทเรียนให้โดยไม่ต้องเปลืองแรง มันจึงกล่าวว่า ของของเจ้างั้นเหรอ งั้นหรือ เจ้าซื้อมาหรือคนเลี้ยงแกะให้เจ้ามาเป็นของขวัญล่ะ เจ้าได้มันมาอย่างไรหรือ ช่วยบอกข้าข้าทีสิ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโกงเขามาอย่างไร ก็โดนโกงกลับไปอย่างนั้น สวัสดีครับ
พร้อมนะ
สวัสดีครับ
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 ผมชื่อ
ผมชื่อ
ชื่อ
เด็กชาย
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 วัชรพล
ธนพล
พรเดช
คำเดช
อยู่ชั้น
อยู่ชั้น
ป สามทับสาม
ป สามทับสาม
เลขที่ยี่สิบสาม
ปีที่ที่สิบสาม
ผมจะมาเล่านิทาน
ถึงเล่านิทาน
เรื่องหมาป่า
เรื่องหมาป่า
กับลูกแกะ
กับลูกแกะ
ในในป่าใหญ่
ในป่าใหญ่
มีลำธาร
มีลำธาร
ใสสะอาด
ใสสะอาด
หมาป่า
หมาป่า
กินน้ำ
กินน้ำ
อยู่ที่ลำธาร
อยู่ที่ลำธาร
เอ๊ะนั่นอะไร
มีนั่นอะไร
เดินท่องน้ำ
มีห้องน้ำ
อยู่ลิบลิบ
อยู่ลิบลิบ
อะอะอะ
นะนะ
นั่นมัน
นั่นมัน
ลูกแกะ
ลูกแกะ
ตัวน้อย
ตัวน้อย
อ้วนท้วน
นั่นท้วน
น่ากินดีแฮะ
น่ากินดีแฮะ
เนื้อเจ้า
และเจ้า
ตัวน้อยนี่
ตัวน้อยนี่
คงจะหวาน
มันจะหวาน
อร่อยแน่ๆ
อร่อยแน่ๆ
แต่ก่อนอื่น
แต่คนอื่น
ทำให้เจ้า
เจ้า
ลูกแกะ
ลูกแกะ
เห็นว่า
เห็นว่า
มันทำผิด
มันทำผิด
สมควร
สมควร
ถูกกิน
ถูกกิน
เฮ้ยเจ้าหนู
เจ้าหนู
เจ้านี่ชั่วนัก
เจ้านี่ชั่วนัก
บังอาจมาเดิน
ข้าก็เดิน
กินน้ำของข้า
ถึงน้ำของข้า
ท่านอยู่ต้นน้ำ
ท่านต้นน้ำ
น้ำจึงไหล
น้ำจึงไหล
จากท่านมา
จากท่านมา
ยังข้า
ของข้า
ข้าจะกวน
จะควร
น้ำกินของท่าน
ของจริงของท่าน
ให้ขุ่น
ให้คุณ
ได้อย่างไร
ได้อย่างไร
พูดดังๆจนน้ำขุ่น
จนน้ำคุณ
เป็นตม
เป็นต้น
เจ้าต้องถูก
ให้คุณถูก
ลงโทษ
ลงโทษ
แล้วข้า
น้องข้า
ก็เป็นแกะ
ต้องเป็นแกะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หมูด้วยนะ
หนูด้วยนะ
เอ
อี
มันก็ถูก
ต้องถูก
ของเจ้า
ของเจ้า
ข้าอยู่ต้นน้ำ
ท่านต้นน้ำ
ข้าก็ต้องเป็น
ก็ต้องเป็น
ฝ่ายทำ
ฝ่ายทำให้น้ำ
ให้น้ำ ของเจ้า
ของเจ้า
ขุ่นนี่นา
ถึงที่นา
แล้วเจ้า
ของเจ้า
ก็เป็นแกะ
ก็เป็นแกะ
แต่ข้า
ของข้า
กลับเรียกว่า
เรียกว่า
เจ้าหนู
เจ้าหนู
ถึงวันนี้
ถึงวันนี้
เจ้าไม่ผิด
เจ้าไม่ผิด
แต่เมื่อปี
ถึงเมื่อปี
กลาย เจ้าเคยด่าข้า
ไม่น่าหรอข้า
เจ้าต้องถูกลงโทษ
ให้ลงโทษ
โถท่านหมาป่า
ถึงท่านหมาป่า
เมื่อปีกาย
ไม่มีกาย
ข้ายังไม่คลอด
ท่านทำไม่คลอด
จับท้องได้เลย
จับท้องได้เลย
ไม่ต้องเถียง
ไม่ต้องเถียง
อีกต่อไป
อีกต่อไป
เอาเป็นว่า
เอาเป็นว่า
พ่อของเจ้า
พ่อของเจ้า
เคยด่าข้า
จะด่าข้า
เจ้าต้องรับโทษ
ต้องรับโทษ
แทนพ่อของเจ้า
พ่อของเจ้า
ในที่สุด
ในที่สุด
เจ้าก็กลาย
ก็กลาย
เป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อ
อันโอชะ
อันโอชะ
ของข้า
ของข้า
อิ่มอร่อยจริงๆ
อิ่มอร่อยจริงๆ
จบแล้วครับ
จบแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนาสิจนาเลขที่แปด อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง นายเขียวกับนายแดง เชิญรับชมได้เลยครับ มีวันหนึ่ง นายนายเขียวกับนายแดง ช่วงนี้เศรษฐกิจ ข้าวโพดดีข้าวโพดขายดี นายแดงปลูกแต่ข้าวโพด เยอะๆอย่างเดียว แล้วก็บาท ส่วนนาย เขียว ปลูก ข้าวโพดนิดเดียว ที่เหลือปลูกสมุนไพร ทำบ่อป่า แล้วก็ มะม่วงแล้วส้มแล้วก็บาน นายแดงหิว ขายข้าวโพด ซื้อปลาได้กิน ส่วน นายเขียว ตกปลาหน้าบ้าน ได้กิน นายแดงป่วย เข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล นายเขียวป่วย หยิบสมุนไพรหน้าบ้าน หาย แต่อยู่มาวันหนึ่ง แต่อยู่มาวันหนึ่ง ข้าวโพดเศรษฐกิจขายไม่ดี เลย นายแดงไม่มีเงิน ส่งลูกหลานไปเรียนที่กรุงเทพ ส่วนนายเขียว ส่วนนายเขียว เอาส้มโป ส้ม ส้มไปขาย มะม่วงไปขาย สมุนเอายาสมุนไพรไปขาย ตกปลาไปขาย มีเงิน จบ ขอบคุณครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ควรคิดให้ดีก่อนปลูก ขอบคุณครับ